สำหรับในคลิปนี้ขอเอาใจคนชอบเกมสไตล์โลกล่มสลาย พร้อมออกผจญภัยไปในดินแดนอันอับเฉา และเรานั้นต้องดิ้นรนในการเอาชีวิตรอดภายในโลกแห่งนี้กันให้สนุก ซึ่งเกมแนวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นแบบเอาชีวิตรอด ทางผู้เล่นจะได้มาพบเจอกับเหตุการณ์และการต่อสู้มากมาย และในวันนี้ทางอิงก็จะมาแนะนำเกมแนวโลกล่มสลายอันน่าเล่นที่กำลังมาทั้ง ห้า เกมด้วยกันค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนกันบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ มาดูเกมแรกกันก่อนเลยค่ะ กับเกมแนว adventure ผจญภัยค้นหาความลับอันน่าพิศวง ในช่วงหลังเกิดเหตุการณ์สงครามโลกอันฆ่าชีวิตผู้คน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Paradise Lost นับว่าเป็นเกมสไตล์อินดี้ผจญภัยที่ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสโลกที่ถูกทำลาย อันมีส่วนมาจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ห้าฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายอักษะสู้รบกันมาอย่างยาวนาน จนมาถึงทุกวันนี้ และทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นหนุ่มน้อยวัย สิบสอง ปีที่ร่อนเร่พเนจรตามบังเกอร์ลึกลับของกองทัพนาซี ภายในดินแดนอันรกร้างหลังเกิดสงครามนิวเคลียร์ซึ่งเขาก็กำลังตามหาอะไรบางอย่างที่เป็นส่วนสำคัญต่อการสูญเสีย ทำให้เขาต้องมาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ค่ะ และเกมนี้เราจะได้ออกสำรวจไปในโลกกว้าง พร้อมมาสัมผัสเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ สำหรับการดำเนินเรื่องราวของทางผู้เล่นนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ต่างๆที่แตกต่างกัน ผ่านทางเลือกที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกเองได้ บวกกับการเปิดเผยความลับของเรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่างขึ้น แถมเกมนี้ก็ยังมีระบบที่ดูน่าสนใจมากมายสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมเสพเรื่องราวแบบนี้ เกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X และบน พี ซี สามารถไปติดตามได้จากใน Steam เลยค่ะ ในเกมต่อมาจะพามาแนะนำกับเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ภายในโลกล่มสลาย แม้แต่ว่ามนุษย์ก็ต้องดิ้นรนกันเพื่อรักษาชีวิต ภายในเกมที่มีชื่อว่า The Last Stand Aftermath เกมแนวซอมบี้ Survival จากผู้สร้าง The Last Stand Union City และ Dead Zone พร้อมกับการนำเสนอเกมในมุมมองด้านบน โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้เอาชีวิตรอดที่ต้องเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ บวกกับการดิ้นรนต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ เหล่าสิ่งมีชีวิตสุดอันตราย พร้อมตามหาทรัพยากรและของประทังชีวิตเพื่อให้ตนเองอยู่รอดในแต่ละวันให้ได้ และเกมนี้ก็มีเหล่าซอมบี้หลากหลายประเภท บางตัวนั้นก็มีทักษะ skill พิเศษที่เราต้องใช้ไหวพริบในการต่อสู้ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบการ craft item เหล่าผู้เล่นทั้งหลายสามารถรวบรวมทรัพยากรมา craft เป็นสิ่งของเครื่องใช้ อาวุธอุปกรณ์เครื่องป้องกันต่างๆเพื่อความอยู่รอดได้ แต่ถ้าหากทางผู้เล่นตายไปและทำการเริ่มเกมใหม่นั้น ตัวละครที่เกิดใหม่จะแตกต่างไปจากตัวเดิม แต่ของจากตัวเดิมจะถูกโอนไปยังตัวใหม่มาพร้อมกับทักษะ skill ที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆที่จะมาเกื้อหนุนในการเดินทางของเรา พร้อมสัมผัสเรื่องราว เหตุการณ์ที่ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสความตื่นเต้นกันภายในเกมนี้กันอย่างจัดเต็มเลยค่ะ สำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ที่ Steam เลยค่ะ รอบนี้พามาดูเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อีกหนึ่งเกมอันมีชื่อ ที่จะพาผู้เล่นมาท่องโลกล่มสลาย ภายในมหานครอันยิ่งใหญ่อย่างเกมที่มีชื่อว่า The Day Before เกมแนว Survival เอ็ม เอ็ม โอ ในสไตล์ Open World ที่ทางผู้เล่นจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้ภายในอเมริกาอันล่มสลาย เนื่องจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นกลายมาเป็นซอมบี้ ไล่เข่นฆ่าผู้คนภายในเมืองแห่งนี้งานนี้ทางผู้เล่นจะต้องเดินหน้า หาทรัพยากรเสบียงอาหาร เหล่าอาวุธอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน แถมเกมนี้จะมีสถานการณ์ต่างๆให้เราได้เข้าร่วม เช่นการทำภารกิจร่วมกันเป็นทีม การค้นหาช่วยเหลือผู้คน หรือว่าจะเป็นการหาสมัครพรรคพวกที่ไว้ใจได้มาร่วมเดินทาง ออกสำรวจตามสถานที่ต่างๆ เหล่าตึกราบ้านช่อง รถทุกคันสามารถเข้าไปทำการสำรวจเก็บของ รวบรวมทรัพยากรต่างๆมาใช้งานได้ส่วนเป้าหมายสำคัญของเกมนี้นะคะ ก็คือการเดินทางในการเอาชีวิตรอด เพื่อค้นหาอาณานิคมของผู้รอดชีวิต ในการฟื้นฟูอารยธรรมของมนุษย์ให้กลับมาอีกครั้ง แน่นอนนะคะว่าภารกิจของเราก็จะเป็นการกำจัดเหล่าซอมบี้ผีดิบ รวมถึงเหล่ามนุษย์ที่ประสงค์ร้ายเป็นภัยต่อสังคมค่ะ ซึ่งเกมนี้เราต้องพยายามประคับประคองชีวิตของเรากันไว้ให้ดีนั่นเอง หากใครที่สนใจเกมแนวนี้ก็สามารถไปติดตามกันได้ ตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่มีคอนเซปต์อันแหวกแนวกันบ้างค่ะ กับเกมออกสำรวจในโลกอันล่มสลาย รายล้อมไปด้วยเหล่าบรรยากาศรกร้าง ตัวเรานั้นสามารถปีนป่ายปากัวไปสืบหาเบาะแสในโลกแห่งนี้กันได้อย่างสนุก กับเกมที่มีชื่อว่า Urban Explorer ถือว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นผสมผจญภัยออกสำรวจโลกในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นหนุ่มร่างทหารละม้ายคล้ายหน่วยพิเศษ ที่ต้องออกเดินทางทำภารกิจครั้งสำคัญในการสำรวจดินแดนอันรกร้าง รายล้อมไปด้วยเหล่าอันตรายและกัมมันตภาพรังสี สารเคมีที่อาจฆ่าชีวิตผู้คนได้ พร้อมแบกอาวุธอุปกรณ์อันสุดล้ำในการถ่ายภาพเก็บข้อมูลด้วยกล้อง และโดรนสุดล้ำไว้สอดส่องความเคลื่อนไหวภายในสถานที่แห่งนี้ ที่สำคัญเกมนี้ยังมีระบบการเคลื่อนไหวแบบปากัว คุณสามารถปีนป่ายกระโดดข้ามตึกไต่กำแพงได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถนำมาพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆที่เราพบเจอได้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปทำภารกิจนั้น เราสามารถศึกษาข้อมูลสถานที่ได้จากเอกสารต่างๆ และใช้ทักษะ skill อัปเกรดอุปกรณ์ของตัวละครให้เหมาะสม สิ่งนี้จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี และก็ Mac สามารถติดตามได้จากใน Steam เลยค่ะ เกมสุดท้ายในคลิปนี้จัดว่าเป็นเกมผจญภัยสไตล์ เอฟ พี เอส อันสุดแปลกที่เปิดตัวออกมานานนมมากๆแล้วนะคะ และคราวนี้ก็ได้อัปเดตเกมมาให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Atomic Heart เกมนี้ได้มีการผสมผสานบรรยากาศความน่าสะพรึงกลัวเข้ามาให้ตื่นเต้นกัน ทางผู้เล่นจะได้มาผจญภัยกับสถานที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ระหว่างกลางสหภาพโซเวียต พร้อมดื่มด่ำกับเรื่องราวของเจ้าหน้าที่สายลับ เค จี บี codename พี สาม ที่ถูกส่งตัวมาทำภารกิจลับสืบสวนเรื่องราวขององค์กร สามแปดสองหก ที่ทำการทดลองบางอย่าง แต่ก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างภารกิจขึ้น ทำให้เขาต้องมาเอาตัวรอดจากกองทัพหุ่นยนต์สุดเพี้ยนของดอกเตอร์สต็อกเฮาเซนที่ลุกขึ้นมาไล่ฆ่าผู้คนภายในห้องทดลองทั้งหมด รวมไปถึงซอมบี้จักรกลที่อยู่ภายในโครงการทดลองลับของรัฐบาลโซเวียต และก็ยังมีเอกสารที่บันทึกเรื่องราวการทดลองสุดวิปริตจนน่าขนลุก โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาท้าทายกับเหล่าศัตรูน่ากลัว ซึ่งทางผู้เล่นจะได้พบเจอกับเหล่าศัตรูอันน่ากลัวแล้ว ยังได้สนุกกับการเปิดเผยความลับของเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมทวงชิงความสงบสุขภายในแผ่นดินแม่ของคุณให้กลับคืนมาอีกครั้งให้จนได้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมผจญภัยออกแนวสยองขวัญหน่อยๆ ก็มาติดตามกันได้ คาดว่าตัวเกมน่าจะลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation ห้า Xbox Series X PlayStation สี่ Xbox One และก็บน พี ซี สามารถติดตามได้จากใน Steam เลยค่ะ และภายในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมสนุกแนวโลกล่มสลายอันน่าเล่นครบทั้ง ห้า เกมกันไปแล้ว มีเกมไหนที่คุณผู้ชมโดนใจกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะใครที่ชอบอิงแนะนำเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะ หรือว่าจะมากดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ